เมื่อใกล้จะถึงเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อของชาวยิวที่เรียกว่าปัสกา พระเยซูได้ใช้ให้ซีโมนเปโตรและยอห์นไปจัดเตรียมอาหารปัสกา
เราปรารถนาอย่างยิ่งที่จะกินปัสกานี้กับท่านก่อนเราต้องทนทุกข์ เราขอบอกว่า เราจะไม่กินอีกจนกว่าสำเร็จความหมายของปัสกาในแผ่นดินของพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าของเรา พระเจ้าแห่งจักรวาล ผู้ทรงสร้างผลจากเถาองุ่น จงรับถ้วยนี้แบ่งกันดื่ม เราบอกท่านว่าเราจะไม่ดื่มน้ำองุ่นอีกจนกว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะมา สาธุการแด่พระเจ้าของเรา พระเจ้าแห่งจักรวาล ผู้ทรงให้ขนมปังนี้เกิดจากดิน
ขอเติมใจข้าให้เต็มเดี๋ยวนี้ พระวิญญา
นี่เป็นกายของเราซึ่งให้ท่านทั้งหลาย
ขอทรงเติ
จงทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเรา
ใจข้า เติมให้เต็มดวงใจ ของข้าโปรด
ถ้วยนี้เป็นคำสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรา ที่หลั่งออกเพื่อท่าน
ทรงเล้าลอมอวยพรรักษา ห้อมล้อมใจข้า
แต่ดูเถิดมือของผู้ที่จะอายัดเราก็อยู่กับเราบนโต๊ะนี้ บุตรมนุษย์จะต้องตายจริงตามที่พระเจ้าได้วางแผนไว้แล้วแต่วิบัติแก่ผู้นั้นที่อายัดพระองค์ไว้
เป็นไปไม่ได้
ให้เต็
ข้าไม่เชื่อ
ยวนี้
เป็นไปไม่ได้ ใครอายัดพระองค์
ด็จมา ขอทรงเติมให้เต็มใจข้า เติมให้เต็มดวงใจ ของ
ให้ผู้เป็นใหญ่ที่สุดเป็นเหมือนผู้น้อยที่สุด ให้ผู้เป็นนายเป็นเหมือนผู้รับใช้ ด้วยว่าใครเป็นใหญ่กว่า ผู้นั่งโต๊ะ หรือผู้เดินโต๊ะ ผู้นั่งโต๊ะมิใช่หรือ แต่เราอยู่ท่ามกลางท่านเหมือนผู้รับใช้ ท่านได้อยู่กับเราตลอดเวลาที่เราถูกทดลอง และบิดาได้จัดเตรียมแผ่นดินมอบให้เราอย่างไร เราก็จะจัดเตรียมมอบอะไรให้แก่ท่านเหมือนกัน คือท่านจะกินและดื่มที่โต๊ะของเราในแผ่นดินของเรา และท่านจะนั่งบนที่นั่งพิพากษาพวกอิสราเอลสิบสองเผ่า
งั้นก็ไม่มีคนอายัดนะสิ
ซีโมน ซีโมนระวัง ซาตานปรารถนาจะทดลองพวกท่าน เพื่อแยกคนดีออกจากคนชั่วเหมือนชาวนาฝัดร่อนข้าวสาลีออกจากแกลบ แต่เราได้อธิษฐานเผื่อไม่ให้ความเชื่อของท่านขาด และเมื่อท่านได้หันกลับแล้วจงหนุนกำลังพี่น้องของท่าน
พระเจ้า ข้าพระองค์พร้อมที่จะติดคุกกับพระองค์ และตายพร้อมพระองค์
เปโตรเอ๋ยเราบอกท่านว่าวันนี้ก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธว่าไม่รู้จักเราถึงสามครั้ง เมื่อเราใช้ท่านไปโดยไม่มีถุงเงินย่ามหรือรองเท้าท่านขัดสนสิ่งใด
ไม่ ไม่ขาดเลย
แต่เดี๋ยวนี้ใครมีถุงเงินหรือย่ามจงเอาไปด้วยเถิด ผู้ใดที่ไม่มีดาบให้ขายเสื้อคลุมตนเพื่อไปซื้อดาบ เราบอกท่านว่าพระวจนะซึ่งเขียนไว้แล้วว่าท่านถูกนับเข้ากับคนอธรรม เพราะคำพยากรณ์ที่เล็งถึงเรานั้นจะเป็นจริง
นี่ เรามีดาบสองเล่ม
มีพอแล้ว
ฝ่ายสภามหาปุโรหิตได้ประชุมกันเพื่อหาทางกำจัดพระเยซู ซาตานจึงได้ครอบงำยูดาสอิสคาริโอตหนึ่งในสาวกสิบสองคน ยูดาสวางแผนกับพวกปุโรหิตจับพระเยซู ฝ่ายพระเยซูออกจากเยรูซาเล็มเพื่อไปอธิษฐานที่ภูเขามะกอกเทศ
จงอธิษฐานเพื่อมิให้เข้าในการทดลอง
ยูดาสอิสคาริโอตขายพระเยซูในราคาเพียงสามสิบเหรียญเงิน พระเยซูรู้ว่าใกล้จะถึงเวลาที่พระองค์จะต้องตายเพราะบาปของมนุษย์ แล้วพระองค์จึงอธิษฐาน
บนโอวาทพระองค์ทรงประสานเป็นรากฐานความศรัทธา ไม่มีคำอื่นใด จะไว้ใจ ได้
พระบิดาเจ้าข้า ถ้าพระองค์พอพระทัยขอให้ถ้วยนี้ เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ อย่าให้เป็นไปตามใจข้า แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์เถิด
ทูตสวรรค์องค์หนึ่งก็มาปรากฏช่วยชูกำลังพระองค์ พระเสโทของพระองค์เป็นเหมือนโลหิตไหลหยดลงถึงดินเป็นเม็ดใหญ่
ทำไมยังหลับอยู่ ลุกขึ้นเถอะ และอธิษฐานเพื่อท่านจะไม่ต้องถูกทดลอง
ทำงานตำบลใด ไม่ควรกังวลใจ เพราะพระเจ้าทรง อาจแม้ จะยุ่งยากหรือลำบากสักเพียงไร พระองค์ทรงจัดให้
ยูดาส
สุขสบายตามสมควร พระองค์ทรง
ท่านคิดจะมอบบุตรมนุษย์ด้วยการจูบหรือ
สุขสบายตามสมควร
พระองค์ให้เราเอาดาบฟันเขาไหม จับเขาไว้เดี๋ยวนี้
พอสักทีเถอะ
พระองค์ทรงอุ้มชู ไม่ทอดทิ้ง ให้ศัตรู
อัศจรรย์จริง
ท่านทั้งหลายเห็นเราเป็นโจรหรือจึงถือดาบถือตะบองออกมา เราได้อยู่กับท่านทั้งหลายในพระวิหารทุกวันท่านก็ไม่ได้มาจับเรา แต่นี่เป็นเวลาของท่าน เป็นอำนาจแห่งความมืดครอบงำ
จับเขาไว้
แสงแห่งจิ
คุมเขาดีๆ
ทหารนำพระองค์ไปที่ลานศาลและล้อเลียนว่าเป็นกษัตริย์ของชาวยิว
นี่คือเสื้อคลุมของกษัตริย์ บอกเราซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ท่านแล้วจะช่วยเราข้าแต่กษัตริย์ท่านแล้วที่จะช่วยเรา
ชายคนนี้ก็อยู่กับพระเยซู
หญิงเอ๋ยข้าไม่เคยรู้จักเขา
ข้าเห็นเขาอยู่ด้วยกัน
เราเป็นทาสของเจ้า รู้สึกยังไงที่ต้องอยู่ใต้ผู้อื่น
เจ้าก็เป็นพวกเขาด้วย
ข้าไม่ได้เป็น
ใช่แล้ว คนนี้อยู่กับพระเยซูด้วย เพราะเขาเป็นชาวกาลิลี
ไปให้พ้น
ข้าไม่รู้เรื่องท่านพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ
พระเยซูทรงเหลียวดูเปโตร แล้วเปโตรก็ระลึกถึงคำที่พระองค์ตรัสไว้กับเขาว่า วันนี้ก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธว่าไม่รู้จักเราสามครั้ง
พระเจ้า ขอพระองค์ กระทำทุกสิ่ง ด้วยฤทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระ ผู้เป็นเจ้าโปรดยกโทษให้ข้าพระองค์ไม่ได้โกรธพวกเขา และ ตอบโต้พวกเขาเลย เวลาที่เขา ทำร้ายพระองค์ เพราะ เห็นแก่ความรัก และความสัตย์ซื่อที่พระองค์ทรงมี พระองค์จึงละเว้นชีวิตเขา
ใครตีเจ้าฮะ
ไอ้เซ่ ใครคือคนต่อไป
หยุดนะ บอกว่าให้หยุด นำเข้าไปที่หน้าสภา ไป
สภาศาสนายิวได้ประชุมกันเพื่อสอบสวนพระเยซู
บอกมาสิ ท่านเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเหรอ
ถึงเราบอกท่าน ท่านก็จะไม่เชื่อเรา และถึงแม้ว่าเราจะถามท่านท่านก็จะไม่ตอบเรา ตั้งแต่นี้ไปบุตรมนุษย์จะนั่งข้างขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ
ท่านเป็นบุตร ของพระเจ้าเหรอ
ก็ท่านว่าถูกแล้ว
เราได้ยินจากปากของเขาเองแล้ว
เราจะพาเขาไปพบปิลาต
ใช่ใช่เอาไปเลยเอาไปเลยให้ปิลาตเลย